มามา สี่ประตูสองพันสิบห้าครับผมเข้าใหม่หนึ่งคันครับ กำลัง กำลังบิ้วอยู่นะครับ เดี๋ยวนำเหนอครับผม ดูครับ อ้าว สดจัดประหลัดบอก ใสๆเครื่องเดิมๆดูโอ้นะเป็นไง ล้างกันขนาด คลิป นึกว่ารถป้ายแดงเลย เดิมทุกจุดนะครับ ฝาโปร่ง น็อตเนิตไม่มีขยับครับผม งามงาม ถึงได้มาสดๆร้อนๆนะครับ Maxwell เอ็ม วัน เอส อาร์ นะครับงานเม้งนะครับผม อ่า ภายในสวยงามครับผม อะไรดีครับ เอาอะไรดีพี่ เอาอะไรดีครับดูรถ อ๋อ แป๊บนะครับ ดูดู สดสดครับกำลังบิ้วกันเลย หาใช้ได้เลยครับที่ยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์ ดูครับหน้าหลังเดิมหมดครับผม ภายในเลี่ยมกิ๊บ เป็นไงช่างไพ่คันนี้สุดยอดเปล่า เอ้าเยี่ยมเลยช่างไพ่บอกสุดยอดครับ ดูครับเช็ดทุกซอกทุกมุม ตรงไหนเปื้อนเป็นเช็ด โอ้โห สุดจริงๆ เดี๋ยวรายงานให้นะครับ